ปรากฏมีภาพวงจรปิดนะคะที่จับภาพเป็นชายปริศนาใช้เหล็กเนี่ยไปทุบประตูกระจกที่อยู่ด้านในองค์พระธาตุศรีสองรักค่ะ ไปดูภาพกันหน่อยค่ะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเข้าไปตรงจุดด้านในคือ ที่องค์พระธาตุศรีสองรักเนี่ยถ้าใครเคยมีโอกาสไปดิฉันเคยไปเนาะงานล้างพระธาตุถือว่าเป็นงานใหญ่มากค่ะแล้วนี่คือจุดที่จะเข้าไปสักการะแล้วก็จะมีประตูกระจกค่ะที่ปกติเนี่ยก็จะห้ามนะคะไม่คนเข้าไปในช่วงเวลาที่เขาจะปิดเนี่ยค่ะแต่ผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินคนนี้ค่ะ
ครับ อืม
มีลักษณะเหมือนเป็นเหล็กเนี่ยนะคะ
อุ้ย
ทุบกระจกแล้วก็พยายามที่จะเอาสิ่งของค่ะเข้าไปโอ้โหก็เดินวนเวียนอยู่สักพักหนึ่งนะคะ
ครับ
ลักษณะคือก็จะเห็นลุกลี้ลุกลนแล้วก็ดูเหมือนใต้ฐานพระพุทธรูปนี่ค่ะมาแล้วมาแล้ว หยิบเป็นลักษณะของเหล็กนะคะแล้วก็ทุบลงไปที่กระจกที่อยู่ตรงประตูด้านหน้าขององค์พระธาตุ
อุ้ย
เนี่ยค่ะ ทุบอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยกระจกแตกนะคะแต่ก็ไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรไปเนี่ยค่ะแต่เราจะเห็นนะคะรูปพรรณสันฐานค่อนข้างชัดเจนนะคะมีลักษณะไฟฉายส่องกบอะค่ะอยู่บนศีรษะด้วย
รูปร่างสูงใหญ่ด้วยนะ
แล้วก็เดินวนเวียนรอบๆพยายามจะรื้อค้นหาสิ่งของ แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้หยิบอะไรไปไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรไปนะคะแม้กระทั่งตรงจุดนั้นเองก็มีตู้บริจาคอยู่ด้วยอันนี้จะเป็นด้านล่างนะคะด้านล่างเวลาขึ้นไปที่องค์พระธาตุจะมีบันไดยาวเป็นบันไดนาคเนี่ยนะคะพอขึ้นถึงด้านบนถึงจะเข้าไปสักการะบริเวณด้านในได้นี่ก็จะเป็นบริเวณที่เกิดเหตุนะคะที่ผู้ก่อเหตุใช้เหล็กทุบกระจกจนแตกค่ะโดยทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยพลตำรวจตรีวีระเดชเลขวรกุลพร้อมกับทางผู้กำกับสภ.ด่านซ้าย ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าที่พระธาตุศรีสองลักษณ์มีความเสียหายมีรายงานว่าคนร้ายขึ้นมาทุบประตูกระจกแตกค่ะ
นี่ในแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับเป็นรูแบบนี้ฮะ
ทุบอยู่หลายครั้งนะคะ
เหมือนเป็นกระจกนิรภัยเหมือนกันนะกว่าจะทุบกว่าจะแตกเหมือนกันนะคุณผู้ชมจากการสอบถามผู้ดูแลพระธาตุศรีสองรักชื่อว่าคุณสมัครนะครับเล่าให้ฟังว่าคืนวันเกิดเหตุอยู่ๆตัวเองได้ยินเสียงโครมครามโครมครามนะครับที่บริเวณพระธาตุนะครับก็เลยรีบลุกขึ้นมาดูก็พบว่าคนร้ายเนี่ยหลังจากที่รู้ว่ามีคนออกมาเนี่ยก็รีบวิ่งออกไปทางบันไดหายไปในความมืดจึงรีบไปดูที่บริเวณพระธาตุก็พบว่าประตูกระจกที่ด้านล่างถูกคนร้ายทุบเป็นรูเมื่อสักครู่อย่างที่เห็นนะครับเป็นรูขนาดใหญ่ส่วนทรัพย์สินสิ่งของมีค่าไม่มีอะไรหายไปนะครับมีเพียงแค่พวกเศษทองคำเปลวที่ตกกระจายอยู่ที่บริเวณพระพุทธรูปด้านหน้าซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ระทึกขวัญครั้งแรกในรอบ 460 ปีตั้งแต่มีพระธาตุมาเลยนะครับ
โอ้ ค่ะก็เป็นพระธาตุเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองนะคะ
โอ้ ครับ
เบื้องต้นตำรวจค่ะได้ภาพวงจรปิดไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะอยู่ระหว่างการเก็บหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมคาดว่าจะสามารถติดตามจับกุมคนร้ายได้ในเร็ววันนี้ค่ะ